เฮ้ย เฮ้ย
เออเดี๋ยวนะ
แน่เดี๋ยวก่อนแน่หนังจบแล้วเนี่ย ตะกี้บอกหนังจบไปไหนเนี่ยจบไปแล้วเนี่ยจบสองเรื่องอะไรเดี๋ยวนี้ ไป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 ตื่นตื่นตื่น เร็ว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  หลักฐานเพียบนะเว้ย
เออเว้
นั่น
ย
ยังรับต่อเหรอมา
โดนแฉบนเฟซบุ๊กเลย
เอ้ยเตือนเตือน สอดรถแฮกำเดียวถึงห้องเลยเนี่ยไป เออ
บุกแล้วนะ
แล้วเออสะบัดหัวหน่อย
ถ่ายวิดีโอไว้เลย
เออเออเออ ล้มลุกคลุกคลาน
คนรอไว้เลย
หันหน้ามาดิ
ถุงเท้าอยู่ไหนวะถุงเท้าไหน
เออ นั่น งานเข้ากูละ รับต่อรับต่อ มีโปรงงานเข้ามา ฮัลโหล
เอ๊ะถุงเท้าทิ้งอยู่ปุ่น
เออถุงเท้าหิ้วป่ะเนี่ย
อันนี้ มอง
ฮะ
เออ
ถุงเท้าทิ้งแล้วนะ
นั่นถุงเท้า
เฮ้ยเหม็นนี่
เหม็นแล้วมึงกว่างแน่กูหาตายกวาง
เว้นไหน
เหม็นหาตายกูซักแล้ว ว่านี่ยังกากแล้ว
เอาลงเฟซบุ๊กด้วยนะ เอา กากน้องโอ
สอดถุงเท้าตัวก็บ่ป้าเอาถุงเท้าแฮมาขวางใส่หน้าแฮไหนอย่างไรนี่ เออเมาไอ้นี่กากเงาละ ฮัลโหล หืม
เดี๋ยวก่อนนะ
ทุกคนได้ใส่ครับพวกไง
เอามานี่ได้ยังไงนี่
ปากแตก
แล้วแต่มันมีอย่างดีกีตาร์
งานเข้าเลยอัน เรื่องใหญ่เลยนะนี่
เพลงแหกแตกเลยนี้
กูแฉแล้วไอ้พวกนี้เนี่ยปีใหม่เดือนกลับบ้าน
ฮัลโหล ขอโทษนะครับ ซูมหน้าคนกากหนะครับ
ผมหน้ามึงน่ะกูเตะมึงเตะกากนุชเลย
กากพอแล้วยังครับ เห็นชัดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ
โดน
เดี๋ยวคนกากใส่ถุงเท้าครับ
แล้วปล่อยเอาไปลงเฟซบุ๊ก
เซ็ตแน่ไงโอมึงเซ็ตแน่